ว้าย โอ้โห
เยอะแหละ งาแหลมกันเลยน้อย
สวัสดีค่ะ บ้านน้องบุญหลายจ่อยนะคะ มีผลิตภัณฑ์นะคะ จะเป็นหมอนนะคะ แล้วก็จะมีเสื้อ แล้วก็นี่ค่ะ มีกระเป๋านะคะ กระเป๋าน้องบุญหลายจ่อยเรานะคะ แล้วก็ แก้วนะคะ จัดจำหน่ายนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถสอบถามแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะ ที่เพจพายบุญหลายจ่อยนะคะ หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์คุณแม่นะคะ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สี่ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ นะคะ สามารถที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์น้องบุญหลายจ่อยได้นะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่องพายบุญหลายจ่อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยนะคะ วันนี้ลูกไส้ได้ของเหรียญใหม่เด็ดปลาสลาม เด็ดปลาสลามครับ
เอาวีก็เมาไหม มิกกี้เมาส์ เอามิกกี้เมาไหมครับ
เดี๋ยวน้องมาเอา หยานอยู่ตื่นอยู่
กิมมี่มิโตมิโนมิโน
กำลังตื่นครับกำลังตื่น หนึ่งสอง จับก่อนจับก่อนแขวแหลมบ่แขวแหลมบ่ แขวบ่แหลมดึงมานี่เมื่อกี้เฮ็ดให้ตื่นเตี้ยเขาสั่น หมูบ่ว่าหันอยากอายคนจะว่าพี่ฟอมถอยเด้อพี่ฟอมขาหลังเด้อพี่ฟอม
แม่เราทำให้ขาดเลย
โอ้ย เฮ็ดจังไดว่าหันโอ้ยปลาสลามขี้แตกแล้ว โอ้โหปลาสลามขี้แตก เออเอางาหน่อยแท่งขี้แตกโอ้ยขี่ชะขี่ชายเลย
ต้องความสะอาดอีกแล้ว
<laughs> เออต้องทำความสะอาดอีกแล้วอ่ะสันนี่อุ้ยแม่ถือตีแทนที่สิเป็นปลาอุ้ย อุ้ย อุ้ย
นี่พ่อคงจะเบื่อแล้วมั้งเวลาความสะอาด พ่ออ่านหน่อยเดี๋ยวน้องให้หนูช่วยไหม
ปลาติโต
แล้วพ่อจะให้หนูช่วยไหม
ปลาสลามขี้แตก
ช่วยเก็บขยะ ให้ช่วยเก็บขยะในพ่อช้างพ่อจะให้หนูช่วยไหม
โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะวันนี้เนาะจับมาเบิ่งอุ้ยหางซะมามือแต่จับจังไดก็บ่ได้ยักเทื่อนี่แกมาแล้วแกมาแล้วเมเต็งมันเออนอนเอเอมุเอามุลงเออโอ้หนุ่มดีว่ะปลาตัวนี้ เอ้ยปลาสลามโอ้ยปลาสลามขี้แตกพี่น้องเอ้ย
มันจะมาทางนี้เลย
โอ้ปลาสลามบินมาท่าน ลอยแว่นอะไรแม่ครับแม่บอกว่าอย่าเล่นลูก
ดูนี่มาไปเลย
อย่าเล่นอย่าเว้ายากแม่วะ
ว้าว นั่นนะ
อย่าเล่นอย่าเว้ายากแม่วะ
มันโห
อยู่ซื่อสัน
แล้วอันนี้ล่ะ
มึงมึงสิฟังความแม่บ่
ความไม่ได้แปลว่ามันไม่เป็นจริง
อ้าวบ่ฟังครับ บ่ฟังครับมาแล้วครับ เฮ้ยเอ้
ปาดน้ำมันก่อน
ย เอ้ย
โอ้
พี่ฝ้ายถอยแล้วพี่ฝ้าย
จะเอาสลัดไปกินที่ไหนเหรอนั่น
อืม โอ้ยมุนอุ้ยปุยเลยปลาสลามตัวนี้ อุ้ย โอ้ย
โอ้ยไปกวาดดิบ่เนี่ย
จักบ่หูผู้ใดดอกโยนเขาไปใหายมาหันน่ะ
คงจะเป็นพ่อมั้ง
เออ
ก็แม่นี่แหละ
ใครโยนเข้าไปคนนั้นต้องรับผิดชอบนะครับ
แต่หนูต้องช่วยพ่อเก็บขยะ
โตเหรอ ตั้งรักก่อนครับตั้งรักก่อน
ป้อมช่วยเอาต้นกล้วยมาปักให้
โอ้โห งานน้อยครับ งานน้อยอุ้ย
โอ้ตาย
<laughs> เนี่ยเฮ้อ
อันนี้เหมือนหิมะตกในข้ออนอยเลย
โอ้เหมือนหิมะตกในคอกอาน้อยพี่ฝ้ายวะ พี่ฝ้ายน้องมาแล้วเด้อ โอ้สงสัยต้องล้มเลิกโครงการแล้ว มีโครงการว่าจะเอาที่นอนมาให้จ่อยนอนนะครับสงสัยต้องล้มเลิกแล้วนะครับ เพราะว่าเอาปลาฉลามเข้าไปแล้วปลาฉลามหมุนอุ้ยปุ้ยครับขี้แตกครับ โอ้ยโอ้ย อือหือ โอ้ย โอ้โห
เยอะแหละ งาแหลมกันเลยน้อย
อืม งาแหละงาน้อยๆเนี่ยแทง ปลาฉลามขี้แตกเลยโอ้โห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 
ปลาฉลามหนูด้วยเหรอ
ครับปลาฉลามหนูเลยขี้แตกแล้ว
มันเก่าแล้วเหรอ
โอ้ย
หนูไม่ชอบก่อนมันแล้วหนูไม่ชอบมันแล้ว
โอ้ โอ้ยขี้แตกขี้แตกเลยปลาฉลาม อีพ่อ หายแล้วอีพ่อว่า อยากอีพ่ออีกแล้วอีพ่อวะ ลูกไส้แผนกลือครับปุ้ย
แม่คะแม่ปลาฉลามมันแฟบแล้วค่ะ
<laughs> มันแฟบสิน้องหนูบุญน้องหนูชะหมุนอุ้ยปุ้ยเลยอ้าย
แม่คะแม่มันมันไม่มีอะไรหัวสำเร็จค่ะไอตัวมันเฉย
ไงกุ้มทีบแล้ว เอาขึ้นรถฟาร์มเอาขึ้นรถขยะทิ้งเลย
ขาดหมดเลย ฉลามก็ไม่ฉลามก็ไม่เหลือส่วนเอามิกกี้เมาส์อะไรก็ไม่
ส่วนกวาง
ไม่ต้อง
เหลือ อันนั้นแล้วสนุกไหม ขาดหมดเลยเพราะ
เงือพี่ฟอร์มฟ้องพ่อแล้ว เงือพี่ฟอร์มฟ้องพ่อแล้ว พี่ฟอร์มฟ้องพ่อแล้วเออเออ
อันนั้นมันจะกินหรือเปล่า
ไม่กินไม่กิน พี่ฝ้าย ระวังน้องเอาขี้ดินหวานใส่เลย
ไม่มันคือมันไม่ใช่ขี้ดินแต่มันคือฝุ่น
ไม่กวาดไม่กวาด ไม่กวาดไม่กวาด
ไปมาดิมาดูน้องเนี่ย
แฮ่
เพื่ออะไรวะ
มึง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  พ่อให้อื้อพ่อให้
ทำช่วยก็ได้นะ
เอาไปแล้วไปเพี้ยแล้วไปโอ้พอแล้ว ซอยแต่ลูกซอยพ่อเก็บมาเออซอยพ่อเก็บมา ซอยพ่อเก็บมาลูกเออหอมมาพี่หอมมาเออหอมมาให้พ่อแอะแอะแอะหอมมาพี่ แอะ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  พ่อพ่อ แอะออกมาเออให้ออกมา
ก็มาหามน้องเว้ย
บ่
เฮ้ย
อย่าเล่นน้อยนอสู ปัดออกก็สิบ่ทัน
อันเดียว ค่ะ แล้วค่ะแม่
น้อย
แผนกกวนครับ
อยู่ดีๆประมาณคนห่าง
เนาะ หาเรื่องยากให้เจ้าของเนาะ
ถ้าถ้าเขาอีสอออกออกอันน้อยเป็นคู่แฝดนะผู้หญิงกับผู้ชายแบบของหนูอ่ะ
เออ
อืม
แล้ว
ฟอร์มกวดออกมาฟอร์มพี่ฟอร์มกวดออกมาเออกวดออกมาซอยพ่อ เออพี่ฟอร์มออกมาซอยพ่อ พี่ฝ่ายไปเอานี่มาลูกอีหล่าไปเอาถุงปุ๋ยมาใส่เห็นมาถุงปุ๋ยขาวๆน่ะเห็นไหมบ่ถุงปุ๋ยสีขาวเอามาใส่เออ มาเก็บใส่ถุงปุ๋ยลูก พี่ฟอร์มกวดออกมา อ่ะพี่ฝ่ายพี่ฝ่ายเก็บใส่ถุงปุ๋ยลูก
น้องกวาดใส่นี่เลยเอาใส่นี่ อันนี้ เอาเพื่อนเพื่อน
ดูครับ ถอยแล้วถอยไปหาพอแล้ว พี่ฟอร์ม
มาแล้ว
พี่
แล้วไอ้สาวมันกินหรือเปล่าอ่ะ
ไม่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 กิน
เมื่อกี้สาวมันหยิบทำไมอ่ะ
หยิบเฉยๆหยิบเฉยๆมันกินไม่ได้ เอามาหอมมาพี่หอมมาให้แม่เอามาให้แม่มามา จับมาเก็บมาให้แม่เร็ว เก็บเป็นบ่เก็บมาให้แม่เก็บเป็นบ่
สายอะไรอ่ะแม่สายทำคนละจ่อยเหรอ
ครับ
หน่อย แล้วมันติดมาได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
ขอนใคร เอาแล้วใครทำหลุด กินข้าวเยอะ
เป่าพอยินเป่าพอ
พอพอพอเด้อ เมาแล้ว
<laughs> พอว่าพอเดิมเอาแล้วพอว่า
อยู่ดีๆประมาณ
แล้วกวาดออดนอดทำไม
อยู่ไก่จ้ะลูก
แล้ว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 เขียวมันเขียวก้อนหินเนาะ
อวสานครับ อวสาน ป่าสลาม
ขอไปหาพ่อ
ขี้แตกขี้แตนครับ
เมื่อนั้นเมื่อกี้ไม่รูดเลย
อืม
แล้วก็ อันเนี้ยนั่งไปหาพ่อแป๊บนึง พ่อ พ่อเขียนไปทางนั้นเหรอ
อีแม่เฮา
ทำไม
อีแม่เฮา จอยครับจอยแล้วหน้าตา หน้าตาจอยลูกชาย ทะลึตด เก็บไปพ่อเออเก็บไปพ่อเก็บไปพ่อ เก็บไปพ่อ ซอยพ่อเฮ็ดเร็วๆพ่อจังสิบ่ว่า ซอยพ่อเฮ็ดพ่อจังสิบ่ให้ ถอยหลังถอยหลังนี่มีเสียวนะคะ <laughs> ยังไงแม่นางก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
วันนี้ จ่อยมีโปรแกรมนะครับ
กดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกดติดตามช่องพายบุญหลายจอยไว้ด้วยแล้วกันนะคะดู <laughs> ขอบคุณค่ะ